อ่าอีกนิดนะครับ พี่ก็เนี่ยนะครับ ที่พี่บอกว่าต้องเปิดเปิดเวลาเปิดใช้งานเปิดดังๆเนี่ยผมเปิดสไลด์สุดเลยแล้วก็ sense หมดเลย กด sense หมดเลยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดสไลด์สุดเลย เปิดค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ยิน จะมันจะมีช่องหนึ่งที่มีปัญหาหลักๆเลยก็คือช่องนี้ ที่มันช็อตนั่นนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยอาการทั้งหมดน่าจะมาจากช่องนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันมีจุดอื่นที่ต้องเคลียร์นะเครื่องนี้นะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเช็คทำให้เลยครับผม ครับผมรื้อมาแล้วนะครับเราให้ดูบอร์ด supply ก่อนนะนะครับ ก็ปัญหาก็ฝุ่นนั่นแหละครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ฝุ่นนะฝุ่นเยอะครับ แต่ว่าอะไหล่บอร์ด supply ยังโอเคอยู่นะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวอันนี้ล้างทำความสะอาดให้ครับ ครับผม แล้วก็เช็คลายปริ้นนะครับ ครับพี่ให้ดูสภาพภายในก่อนนะก่อนก่อนที่จะรื้อแยกบอร์ดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ฝุ่นแหละครับ เนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาคือฝุ่นนะครับ เนี่ยฝุ่นสะสมเยอะเลย แสดงว่าใช้มาพอสมควรแล้วเครื่องนี้นะ แต่สภาพนี่ยังดูใหม่อยู่เลยนะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะฝุ่นสะสมนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมไปรื้อแยกบอร์ดก่อน ตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้ดูเหมือนใหม่เลยนะครับ ครับก็ปัญหาของรุ่นนี้เลยนะ รุ่นนี้เลยนะ ถึงจะซื้อมาใหม่ไม่ว่าใหม่หรือเก่านะ ซื้อมาใหม่ก็เจอปัญหานะเอ่อพี่ๆที่ส่งมาให้เช็คซ่อมนะครับ ปัญหามันเกิดจาก เอ่อ พวกซ็อกเก็ตพวกนี้นะ ที่ลิงก์ระหว่าง บอร์ดที่เราเสียบแจ็ค input กับบอร์ดเอ่อ ภาค control พวกนี้นะครับ เนี่ยอย่างสังเกตตัวเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเราเรา ขยับขึ้นมาแค่นี้ก็ก็จะหลุดแล้วเนี่ยก็จะหลุดแล้วนะครับ อย่างตัวเนี้ยเสียบเข้าไปอ่ะอย่างนี้ตัวดีตัวเนี้ยดูดูโอเคแน่น ตัวเนี้ยจะหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ย ขยับนิดเดียวก็หลุดแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยปัญหา ปัญหาของรุ่นนี้เลยนะ เนี่ย ซื้อมาใหม่ๆหรือว่าถ้ามีปัญหาแบบ ติดบ้างไม่ติดบ้างลองลองรื้อ ลองเปิดฝาหลังมาแบบนี้ แล้วก็เช็คพวกซ็อกเก็ตพวกนี้นะครับ แล้วก็หาปืนกาวมา กดกดเข้าให้สนิทแล้วหาปืนกาวมายิง ตรงนี้นะครับ บังคับไว้ให้มันอยู่ไม่ให้มันขยับนะครับ แก้ไขเบื้องต้นนะตัวเนี้ยนะครับ อ่าซื้อมาใหม่ก็เป็นนะครับ ตัวนี้ อ่าโอเคครับ ครับสภาพภายในหน้าบอร์ดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝุ่นฝุ่นเพียบเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ปัญหาก็คือฝุ่น นะครับ สไลด์เท่าที่เช็คการใช้งานเนี่ย ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวลองล้างดูก่อนนะครับ นะครับ สภาพเขาดูเก่าก็คือว่าเพราะฝุ่นสะสมเยอะนะครับ นะครับ พวกสวิตช์นี่ไม่มีปัญหานะครับ สวิตช์ volume นี่ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะมี volume ตัวนี้ที่หักเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ แกนเขาหักนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ฝุ่นสะสมนี่เดี๋ยวทำความสะอาดก็ดูใหม่แล้วครับ ก็เรื่องการใช้งานก็ยังดูว่าไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สะสมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็คซ่อมอาการเสียช็อตนะครับ